สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมต้นแคฝรั่งที่บ้านสวนโคกหนองนาค่ะ ช่วงฤดูกาลนี้แคฝรั่งมีการเจริญเติบโตต้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ใบของเขามีพุ่มที่ดกมากเลย เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ต้นแคฝรั่งที่บ้านสวนโคกหนองนา ในมุมตรงสระคลองไส้ไก่ตรงนี้ก็ฤดูกาลช่วงนี้หน้าร้อน ก็ดอกแคฝรั่ง ไม่มีการออกดอกให้เห็นให้ชมติ๊กพามาชมช่วงที่มีใบที่ดกนะคะ แคฝรั่งใบช่วงฤดูหน้าร้อนนี้ ใบจะดกมาก ใบต้นลักษณะใบของแคฝรั่ง ทุกท่านจะนึกง่ายๆเลยนะคะ นึกถึงต้นมะยมใบมะยมนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบที่เล็กๆ ลักษณะเหมือนใบมะยมเลยนะคะ แคฝรั่งใบดกมาก กิ่งก็แขนงก็ออกเต็มเลยนะคะสำหรับแคฝรั่งที่พามาชมนี้ จะเป็นดอกสีชมพู จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กพาทุกท่านมาชมการออกดอกของดอกแคฝรั่งนะคะ แต่ช่วงฤดูกาลนี้ ดอกของต้นแคฝรั่งมายังไม่มีดอกให้เห็นให้ชมเลย พาทุกท่านมาชมต้นของเขาที่มีลักษณะใบที่ดก กิ่งแขนงแตกออกมาต้นเริ่มมีลักษณะที่ใหญ่มากเลยนะคะ ช่วงนี้ใบจะเป็นพุ่ม จะเป็นร่มเงา สามารถบังแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ปลูกไว้ตรงนี้มุมบ้านฝั่งคลองไส้ไก่ ต้นก็เริ่มโต แขนงกิ่งแขนงก็เริ่มออกเยอะเลยนะคะ สำหรับช่วงฤดูกาลนี้เป็น ช่วงฤดูกาลที่นำกิ่งมาขยายปักชำ ก็เป็นการดีเลยนะคะสำหรับ ต้นแคฝรั่ง เป็น ต้นไม้ประดับที่ดอกสวยงามแถมยัง รับประทานได้ด้วยนะคะสำหรับดอกของแคฝรั่ง หรือว่าแคชมพู ดอกเขาจะมีลักษณะเป็นสีชมพู กิ่งก็ต้น อันนี้กิ่งคล้ายกิ่งมะยมเลยนะคะ แล้วก็จะมีแขนงแตกเล็กๆ ลักษณะใบก็ คลับคล้ายกับ ใบมะยมนะคะ เลยสังเกตง่ายเลยนะคะ ว่าแคฝรั่งนี้จะเป็นไม้กิ่ง ดกมาใบดกกิ่งก็จะ อ่อน กิ่งก็จะ โน้มเอียงง่ายเหมือน กับต้นมะยมเลยนะคะ ลักษณะของ ต้นแคฝรั่งนี้ ถ้าเราขึ้นไปในต้นเขากิ่งก็หักง่ายเหมือนกับกิ่งมะยม ใบก็ เหมือนกันคล้ายกันกับใบมะยมเลยนะคะ บรรยากาศช่วงยามเย็นที่บ้านสวนโคกหนองนา พาทุกท่านมาชม ต้นแคฝรั่ง หรือว่าแคชมพูที่บ้านสวนโคกหนองนา ช่วงฤดูกาลนี้ใบดกมาก เป็นร่มเงา ไว้ พักเลยนะคะ ช่วงยามที่แดดร้อน แดดจัดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ